เตาอบไฟฟ้าจากแบรนด์คลาเต้ รุ่นนี้มีลวดทำความร้อนสี่เส้นที่ทำจากสเตนเลสแท้ให้ความร้อนทั้งด้านบนและด้านล่าง แถมยังมีโหมดอบลมร้อนที่ใช้พัดลมในการกระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง เตาอบปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ปรุงได้ทั้งเมนูเบเกอรี่และเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะปิ้งย่างหรืออบแน่นอนว่ารวมถึงพิซซ่าด้วยเช่นกัน เตาอบมีสี่ปุ่มหมุนสำหรับควบคุมระดับความร้อน การปล่อยทิศทางความร้อน ฟังก์ชันอบลมร้อน และตั้งค่าเวลาทำอาหารฝากระจกใสอย่างหนาขนาดใหญ่ช่วยให้เห็นอาหารข้างในชัดเจน และมีคุณสมบัติทนความร้อนสูงปลอดภัยต่อการใช้งาน เตาอบไฟฟ้าเทคโนโลยีทันสมัยสามารถควบคุมด้วยการใช้งานผ่านแอป Mi Home หรือ Mijia ตั้งค่าการทำงานของเตาอบได้อย่างอิสระและค้นหาสูตรอาหารได้อีกด้วย เตาอบมีช่องเติมน้ำสำหรับการทำงานแบบอบไอน้ำ ช่วยให้อาหารคงรสชาติและสัมผัสเดิมเอาไว้ได้อย่างดี รับรองว่าขนมปังนุ่มยืดหยุ่นไม่ฝีบแบนหลอดความร้อนทั้งบนและล่างให้ความร้อนสม่ำเสมอ ช่วยปรุงอาหารสุกเท่ากันทุกด้าน เตาอบมีโหมดการทำงาน ห้า โหมดแบ่งตามชนิดอาหารได้แก่โหมดอบขนมปัง โหมดอบทาร์ตไข่ โหมดอบปีกไก่ โหมดอบกุ้งและโหมดแมนนวล เตาอบไฟฟ้าจากแบรนด์อนิเทคขนาดเล็ก มีชั้นอบสองชั้นทำให้สามารถทำอาหารสองชนิดได้พร้อมกันสบายๆตัวทำความร้อนของเตาอบมีถึงสามจุดด้วยกัน และสามารถควบคุมได้ว่าจะใช้ไฟบน ไฟล่างหรือเปิดทั้งสองไฟพร้อมกันก็ได้เช่นกัน หมดกังวลเรื่องความร้อนกระจายไม่ทั่วถึง สามารถตั้งเวลาอบได้ละเอียดและยาวนานต่อเนื่องสูงสุด สามสิบ นาที มีสัญญาณเตือนเมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้ป้องกันการลืมอีกด้วย นอกจากนี้เตาอบยังปรับระดับความร้อนได้สี่ระดับคือ สามร้อยแปดสิบ ดับเบิลยู สี่ร้อยสี่สิบ ดับเบิลยู แปดร้อยยี่สิบ ดับเบิลยู และ หนึ่งพันสองร้อย ดับเบิลยู เหมาะกับการอบเมนูจำพวกขนมปังมาก สำหรับคนที่อาศัยอยู่คนเดียว การเลือกซื้อเตาอบขนาดเล็กนั้นมีข้อดีตรงที่เคลื่อนย้ายได้ง่าย ราคาถูกกว่าและประหยัดพลังงานอีกเตาอบไฟฟ้าของ Electrolux รุ่นนี้ยังสามารถทำเมนูอาหารได้หลากหลาย ทั้งปิ้งย่างและอบอาหารด้านการทำงานใช้แผงทำความร้อนระบบควอตซ์บนล่างซึ่งให้ความร้อนทั้งสองด้านทำให้อาหารสุกทั่วถึงกันทั้งบนและล่าง สามารถปรับความร้อนตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และตั้งเวลาทำอาหารสูงสุด หกสิบ นาที มีระบบตัดไฟอัตโนมัติพร้อมสัญญาณเตือน และเสริมความปลอดภัยด้วยกระจกหนาทนความร้อนแบบใส เตาอบไฟฟ้าขนาดกลางรุ่นนี้มีฟังก์ชันการทำงานถึง สี่ แบบด้วยกันได้แก่ปุ่มควบคุมแกนหมุน ปุ่มควบคุมอุณหภูมิตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ปุ่มควบคุมไฟบนและล่างและปุ่มตั้งเวลานานสูง หกสิบ นาที โดยเราสามารถปรับการให้ความร้อนด้วยการตั้งไฟบนหรือล่างอย่างเดียว หรือปรับไฟบนล่างพร้อมกันได้ด้วยนอกจากนี้ภายในเตาก็ยังมีพัดลมกระจายความร้อนช่วยให้อาหารสุกอย่างทั่วถึง เตาอบมาพร้อมอุปกรณ์เสริมครบครัน เช่น ถาดรองอบตะแกรงย่างที่คีบอาหารและแกนหมุนซึ่งสามารถเอาไว้ใช้ทำไก่ย่างทั้งตัวได้อีกด้วย เตาอบแก๊สสารพัดประโยชน์ที่มาพร้อมหัวเตาแก๊สสี่หัวสามขนาดเล็กกลางและใหญ่จึงเหมาะกับหม้อหรือกระทะหลายแบบในส่วนของเตาอบด้านล่างก็ใช้แก๊สเช่นเดียวกันและยังมาพร้อมกับระบบตัดแก๊สอัตโนมัติช่วยลดพลังงานและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้น เสริมความแข็งแรงด้วยกระจกนิรภัยใสที่มีคุณสมบัติกันความร้อน สามารถถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดได้ ภายในติดตั้งไฟส่องสว่างช่วยให้มองเห็นอาหารที่กำลังอบ และเคลือบอีนาเมลช่วยให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น เตาอบมีปุ่มปรับความร้อนตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เตาอบไฟฟ้าของ อีมาเฟล็กรุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ความสูง อีกทั้งยังมาพร้อมถาดรองให้สองแบบทั้งแบบตะแกรงและถาดเรียบเอาไว้ใช้รองอาหาร สามารถอุ่นอาหารสองอย่างได้พร้อมกันระบบความร้อนของเตาอบใช้หลอดฮาโลเจนเป็นตัวให้ความร้อน ซึ่งติดตั้งไว้ทั้งบนและล่างของเตา สามารถปรับระดับได้สามแบบคือตั้งค่าความร้อนด้านใดด้านหนึ่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส หรือตั้งค่าความร้อนพร้อมกันบนและล่างได้สูงสุด สองร้อยสิบ องศาเซลเซียส นอกจากนี้ก็ยังตั้งค่าจับเวลาอบได้ สามสิบ นาทีทำอาหารได้หลากหลายทั้งคาวและหวาน เตาอบไฟฟ้าระดับโปรเฟชชั่นนอลมาพร้อมฟังก์ชันการทำงานที่เพียบพร้อม สามารถปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง สามร้อย องศาเซลเซียส ภายในเตาอบมีท่อความร้อนทั้งบนและล่าง แปด หลอดที่สามารถควบคุมแยกส่วนกันได้ทั้งยังทำให้ร้อนเท่ากันทุกส่วนอย่างสม่ำเสมอเตาอบมีฟังก์ชันจับเวลา หกสิบ นาที พร้อมเสียงสัญญาณเตือนช่วยป้องกันการหลงลืม วัสดุของเตาอบเป็นสเตนเลสล้วนอย่างหนา มีความทนทานแข็งแรงสูง พร้อมติดกระจกนิรภัยป้องกันความร้อน แถมด้ามจับประตูยังป้องกันการลวกได้อีกด้วย เป็นเตาอบที่เหมาะกับการทำเบเกอรี่จำนวนมากได้หลากหลายชนิด รวมถึงพิซซ่าไม่ว่าจะแบบแผ่นบางหรือแผ่นหนาค่ะ ไม่ออบลมร้อนความจุขนาดเล็กเหมาะสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่คอนโดมิเนียมหรือหอพักที่ไม่มีส่วนครัว ข้างบนฝามีหูหิ้วช่วยให้เคลื่อนย้ายสะดวก ตัวหม้อเป็นโถแก้วใสที่ทนความร้อนได้ดี ช่วยกักเก็บความร้อนไว้ภายในขณะเปิดใช้งาน อีกทั้งทำให้เราสามารถมองเห็นได้ว่าอาหารสุกไปถึงระดับไหนแล้วอีกด้วย ระบบให้ความร้อนเป็นแบบขดลวดสเตนเลสประกอบกับเทคโนโลยีอินฟราเรดที่ช่วยกักเก็บรสชาติเอาไว้ และทำให้อาหารสุกทั่วถึงกันทั้งหม้อ นอกจากนี้ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หกสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส จะทำพิซซ่าอุ่นขนมปังหรือย่างเนื้อก็ยังได้ นอกจากเตาอบจะสามารถทำพิซซ่าได้แล้ว เราก็สามารถใช้กระทะทำพิซซ่าได้เช่นกัน อย่างเตาย่างสอง in หนึ่งรุ่นนี้ที่มีทั้งด้านแบนสำหรับปิ้งย่าง และด้านลึกคล้ายกระทะสำหรับทำเมนูผัด ตุ๋นอบและนึ่งการอบพิซซ่าขนาดกลางจึงไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ที่พื้นผิวของเตาทั้งสองด้านยังเคลือบเทฟลอนเอาไว้ช่วยให้อาหารไม่ติดเตา ทำความสะอาดง่ายเตาย่างมีปุ่มปรับอุณหภูมิแยกสำหรับเตาแต่ละเตา แม้ว่าจะทำอาหารต่างชนิดกันพร้อมๆกันก็ไม่มีปัญหา เตาด้านหนึ่งมีความลึก ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถอบพิซซ่าขอบหนาได้สบายๆ เพียงใช้ฝาแก้วทนความร้อนครอบปิดด้านบน
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด